เดี๋ยวไปตามไปว่าลานว่า อีไปไหนวันนี้ไปบ้านแม่น้อยเอาบ้านแม่หลวงไงในข้าวว่าเมียกำลังอีมองอยู่เดี๋ยวไปพบกับพี่ว่าลานเลย ว่าลานคนล้อนี่โอ้ขับรถไปไหนลาววันนี้นี่นี่นี่เดี๋ยวพอถึงแยกข้างหน้านี่อีเลี้ยวซ้ายว่าเลี้ยวขวาไปไหนดีลาวอ่ะ
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
อ๋อแล้วนึกว่าไปบ้านเมียหลวงตกลงไปบ้านเมียน้อยเหรอ
ไม่รู้แล้วแต่
อ๋อขับรถไปบ้านเมียน้อย เดี๋ยวได้ได้ได้ข้าวว่าเมียน้อยกำลังมองอยู่ มองมองยังมองแล้วเอา เออไอ้ตำรือเรามองโอ้โห เอออีได้ลูกอันนี้ไอ้ยาร้อยจริงเว้ยเอาเมียน้อยเอาลูก <laughs> แล้ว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 ลูกเวลาออกมาตัวข้าวอ่ะตัวดำอ่ะ <laughs> จม
มันต้องเข้ามันต้องเข้ามันต้องเข้า
เอา แล้วพออยู่แบบนี้แล้วถึงลูกออกมาตัวข้าวเลยตำเบือ
มันได้เจือแม่มันเลย
เออลูกใครกันนะ
ไม่รู้ไก่ห้าไก่เอ็ดเอาก่อน
จง จงใจไก่เจ้าทำให้แล้วมั้ยไอ้ไร พออยู่ดำปิกปิกเนี่ยลูกออกมาตัวข้าวนุกกันแล้ว ร้อยแล้วพี่ว่าลาน เออเมียมองแล้วถึงเวลาลูกออกมาตัวข้าวนี่นุกกันแล้ว มึงต้องต้องต้องพาไปตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วนะ เออ ร้อยร้อยร้อยอยู่ตัวดำแต่พอลูกเหี่ยวตัวข้าวเลยนุกกันแล้วไม่รู้ลูก
เปรต หัวย่าเมียไม่รักคนเมียรู้มัดความลับ